สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ภูพานนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชม รอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์นะครับ ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทที่ ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมานะครับ ตรงนี้ทางวัดก็ได้ปรับปรุง วิวทิวทัศน์นะครับ ให้ ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ต้นไม้สูงใหญ่สวยงามนะครับเนี่ย นะครับ ตรงนี้กำลังก่อสร้างมณฑปนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นต้น มะค่าโมง มะค่าโมงสวยๆ ครับได้ยินเสียง น้ำแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ รอยพระพุทธบาท นี่ครับ ก็เป็นรอยนิ้วนะฮะ 1 2 3 4 5 นิ้วนะครับ แล้วก็ด้านบนก็เป็นรอยพระพุทธบาท ก็เป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ
ใช่เทียน
ตรงนี้เป็นรอยที่สอง สาม สี่ โอ้โห ตรงนี้ก็จะมี งูขาว ครับ แล้วมีพญานาคด้วยนะครับ น้ำก็จะไหลออกมาจาก ตรงนี้นะครับผม น้ำจะไหลออกมาจากซอกหินตรงนี้ น้ำไหลมาจากซอกหินตรงนี้นะครับ จะเดินไปดู ต้นน้ำนะครับว่า ไหลมายังไง ก็จะดูห่างๆนะครับ ตรงนี้เป็น ซีเมนต์ เอ้ยไม่ใช่ เป็นหินทรายนะฮะ ตรงนู้นนะครับเป็น จุดที่น้ำไหลมานะฮะ ใต้ซอกนั้นนะครับ ครับซอกนั้นนะครับเป็น จุดที่น้ำไหลมา แล้วก็ไหลลงมานี่นะครับผม นี่นะครับไหลลงมา เป็นรอยพระพุทธบาท ไหลผ่านรอยพุทธบาทนะครับ ซึ่งน้ำตรงนี้จะไหลอยู่ ทั้งปีนะครับผม
นี่เด็กข้างล่างนี่ น้ำ ปีหนึ่ง2 ปียังเหมือนเดิมนะ
นี่ครับเป็น
ใช่ เนี่ย
น้ำจะไหลอยู่ทั้งปีนะครับจุดนี้
เราไปได้ 2 ปี เหมือนเดิมเลย
น้ำก็จะไหลลงมานี่นะครับ
น้ำธรรมดาเราไม่เหมือนใช้น้ำ ไม่มี
ครับ แล้วก็จะไหล ซึมซับลงไปตามพื้นดิน ลงไปสู่ เขื่อนน้ำพุงนะครับ ก็จะไหลลงไปนู่นนะฮะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นมะเดื่อนะครับเนี่ย นะครับ บรรยากาศนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ